โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม soger วันนี้เราอยู่ในเกม Cabal Mobile เหมือนเช่นเคย คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาโซโล่ดันขวดขาวกันครับ หรือมันมีหนึ่งชื่อเรียกว่า Mirage Island นั่นเองนะ คือปกติเนี่ยไอ้ดันเนี่ยผมโซโล่ไม่ผ่านหรอก แต่เนื่องจากว่าเราได้หัวเทพกับอาวุธเทพมานะครับ จากกิจกรรมนั่นเองนะ และแน่นอนมอไซค์บูลูกรักก็ยังอยู่เหมือนเดิมผลดำ13นะครับสวมใส่ก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเลย เพราะว่าเงินที่ฟาร์มมาก่อนหน้านี้เราเอาไปลงคอมหมดเลยนะครับ ถึงตัวเราจะบาง แต่ว่าเราเป็นเบสโอ้ easy ครับดันนะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูไอเทมที่ drop ในดันกันเลยนะ มาที่ไอเทมนะครับ ชุดอาวุธผ้าคลุม drop เป็นระดับของพาราเดียมแล้วก็ Demon Knight แล้วก็จะมีมอไซบู RW PW QW สร้อย resist บวก5หู def บวก7ไอ้ดันเนี่ยหู def บวก6มันก็ drop นะครับ แล้วก็จะมีจอแดงจอขาวจอ ultimate ปลดชุดปลดอาวุธ มีตั้งแต่ระดับ High High แล้วก็ Ultimate เลยนะครับ ครบหมดเลย แล้วจะมี bypass level 4 bypass level 5 Mercenary Card Piece ครบทั้ง 4 ตัวเลยครับ Ready Scale i s a n Elena แล้วก็ไอ้ดันเนี่ย drop เป็น rune Attack Level 2 แล้วก็ rune Magic Attack Level 2 นะครับ เรามาลุยกันเลยครับ กับ Blader Solo ดัน Mirage นะ เดี๋ยวผมขอกดยาด้วยนะครับ กดยาแอมไป ก่อนอื่นก็มาคุยกับศพตรงนี้ครับปึ๊บ แล้วก็ลากกลุ่มบอลมารวมกันนะ ผมจะเริ่มที่แบท3ก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงแรกอ่ะ ผมจะพยายามทับออเพื่อรีด damage นะ เพราะว่าผมจะเสียเวลากับไอ้บอส3ตัวท้ายนานมาก ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ จะพยายามเร่งแล้วกันนะทหารรับจ้างเนี่ยช่วงแรกผมใช้ทั้งหมด3ตัวนะ มันก็จะมีหยวน สเกล แล้วก็ Corrupted Blader นะครับ Ready ผมจะใช้2ตัวท้ายนะ เพราะว่าไอ้ที่เหลือเนี่ยผมยืนไหวอยู่ อ่ะ ทับออด้วยครับปึ๊บ แล้วก็เรียกสเกลมา burst นะครับ buff คิ debuff แอดแอมดูมเบด burst ได้เลย ไอ้บอสตัวแรกนะครับ เป็นตัวเต่านะ Watchman Tolerant เหรอ เฮ้ย ไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตัวอะไรเนี่ย โอเค burst damage เลยละกัน ไอ้ดันเนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามแนะนำแนวทางให้ละกัน ถึงผมจะไม่ค่อยได้ลงมันบ่อยก็เถอะนะ ก็เสียเวลามาดูคลิปผมนะครับ เหมือนเดิมแหละ จะพยายามแนะนำแนวทางให้ครับ แต่ช่วงตีบอสช่วงท้ายเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดนะ คือแม่งตีนานจริง โดยเฉพาะไอ้ตัวรองบอสกับไอ้ตัวท้ายนะ อ่ะโอเคครับ เปิดกล่องเก็บของ ส่วนไอ้ด้านหน้าเนี่ยมันจะมีตัว key อยู่นะครับทุกคน คือจุดแรกอ่ะเรายังไม่สามารถ auto ขวาบนได้นะ มันต้องฆ่าตัว key ให้ได้1ตัวก่อน และสังเกตขวาบนนะ มันจะเปลี่ยนไปถ้าตายนะ เนี่ยแสดงว่าไม่โดนครับ เราต้องมาลากตรงนี้ด้วย บางทีมันก็ไปอยู่ข้างหน้านั่นแหละ บางทีมันก็มาอยู่ตรงนี้ครับ คือไอ้ก่อนหน้านี้ที่ผมมาลงมันอยู่ช่วงแรกเว้ยแต่รอบนี้สงสัยจะเป็นไอ้ตัวนี้แหละ <laughs> ไอ้อีกตัวอยู่ข้างหน้าแน่ๆครับ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมเป็นไอ้ตัวนี้นะครับหลังจากที่ตัวแรกตายนี่ที่เป็นตัวคีย์เราจะกด auto ขวาบนล็อกตัวคีย์ตัวที่2ได้มันมี2ตัวครับเนี่ยตัวที่2ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะ <laughs> ถ้ามาโซโล่จะอยู่จุดแรกหรือจุดเมื่อกี้นี้นะครับแต่ถ้ามากับเพื่อนก็นั่นแหละครับถ้าเพื่อนแรงเรามาลากรอได้ นี่ครับมีแค่2ตัวนะ ส่วนข้างหน้าตรงเนี้ย ก็ทำการเคลียร์มอนเหมือนเดิมบอสก็จะเกิดนะครับ เป็นตัวล็อบเตอร์นะไม่ใช่แล้ว <laughs> กุ้งล็อบเตอร์ เคลียร์ไปครับ ตีไปปื๊บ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  เสียเวลาสักหน่อยนะครับช่วงแรกมาคนเดียวนั่นแหละก็เป็นซะอย่างเงี้ย ถ้ามากับเพื่อนก็แป๊บเดียวช่วยกันเคลียร์ครับ แบท2ครับทับออเหมือนเดิมนะ เพราะว่าต้องการรีด damage เร่งเวลาให้เร็วที่สุด ผมไม่อยากเสียเวลาช่วงแรกแม่งช่วงหลังแม่งนานชิบหาย เการัวๆไปครับ เดี๋ยวนะไอ้กุ้งนี่มึงชื่อคาซิโอหรือเปล่าเนี่ยนึกว่านาฬิกา ฮะ debuff ครับแอดแอมดูมเบดเการัวๆเร็วๆแรงๆไป กด buff นี้สักหน่อยแล้วกันนะครับก็ easy ครับเราหลบ DPS เราเร็วดูดเลือดก็เร็ว buff นี้ก็ cooldown เร็ว มียาหลบ มีแวมไพร์โอ้โหเหลือๆ ข้างหน้าผมก็ต้องเสียเวลาอีกนะเนี่ย คือบางส่วนนี้ผมอาจจะต้องกระชับเวลาคลิปนะทุกคนโดยเฉพาะไอ้ตรงเคลียร์มอนนี่แหละไอ้ข้างหน้านี่ก็เหมือนกันเนี่ย คือแม่งแบบมันหลายตัวแขนมันสั้นนะตรงเนี้ยประเด็น ปึ๊บ เนี่ยตรงเนี้ย <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะแบท3ก่อนนะครับ ตีลิงครับ ปึ๊บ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  ลากครับ ลากเท่าที่จะลากได้แล้วกันนะ แล้วก็ auto เลยแล้วกันตีไปลูก อันนี้น่าจะโดนเยอะสุดละมั้ง ทนดูเอาหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนถ้าคลิปมันนานนะต้องขอโทษไว้ก่อนล่วงหน้าเลยมันได้แค่นี้จริงๆจากนั้นก็แดดเข้ามาด้านในตรงนี้นะครับเราจะไปเจอกับบอสอีกตัวละตัวที่3ใช่ไหมตัวเนี้ย มันจะเป็นฉลามนะครับถือค้อน นี่ตรงนี้เลย นี่ผมแปลงแบตก่อนนะคุยกับเสาด้านหน้านะครับ ปึ๊บ ลงมาเหมือนเดิม นี่ครับเกิดละ ฉลาม เฮ้ยไม่ใช่คอนนี่หว่าสมอ Destroyer โกโก้เอ้ยไม่ใช่ละ <laughs> กอโก้นะครับน่าจะเป็นกอโก้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่โกโก้ละ ไป ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ burst ได้ burst เลยครับแอดแอมแม่งทุกตัวนี่แหละครับข้อดีของเบส <laughs> เราเร่งเวลาจากตรงนี้ได้ การันตีความแรงแน่นอนนะ ไม่ว่าจะเบาแค่ไหนนะครับตราบใดที่มี3 buff นี้เขาเรียกว่าปลดปล่อยพลังบังไค แต่จริงผมใช้ buff พีได้เนี่ยให้ก่อนหน้านี้แม่งลืม ให้ตัวนี้รู้สึกจะ stun ได้นะฮะจำไม่ผิดไม่ stun ก็ตีลมนี่แหละ <laughs> จำไม่ได้นะตัวเนี้ยประมาณนี้แหละไอตัวนี้กับตัวต่อไปนะ แต่ว่าผมหลบไง มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่โดนอะไรนะครับอ๋อ บังเอิญว่าเอวพี่พิวอะน้อง ยากนะจะทีโดนพี่อะ อาจากนั้นก็แดดเข้ามาตรงนี้นะครับชิดซ้ายไว้นะครับตรงเนี้ยไอจากจุดเมื่อกี้นะ เราก็จะมาเจอกับบอสอีกตัวละ ก็เคลียร์เหมือนกับไอตัวเมื่อกี้แหละ เดี๋ยวรอสักแป๊บแล้วกันนะ10 วิรอแบทก่อน ปึ๊บ เรียกแล้วครับ แปลงแบทครับ auto เลยแล้วกัน แล้วก็ทับอเหมือนเดิมครับเคลียร์เหมือนเดิม จะพยายามทำให้มันตายเร็วที่สุดนะ <laughs> แต่มันก็ได้แค่นี้แหละ damage นะ ไปเการัวๆไป skill ก็คล้ายๆกับไอตัวเมื่อกี้แหละครับมีตีล้มกับ stun นะถ้าจำไม่ผิด อ๋อบล็อก อ๋อบล็อก โอ้ กว่าจะโดนพี่อะน้อง โอ้บล็อก โอ้ตีให้โดนกูทีตีให้โดนกูทีบล็อกบล็อกรัวๆ เฮ้ยโดนตันแล้วเว้ยโดนตันแล้วเว้ยมันตันโดนแล้วเว้ยไม่น่าเชื่อเฮ้ยโดนแล้วว่ะโดนแล้วว่ะเอาเรื่อง อ่ะเรียบร้อยครับ ปึ๊บส่วนตรงนี้รอสักหน่อยนะครับรอแบทก่อน เราจะไปเจอกับไอตัวกอริลลาผมเรียกมันว่า กอริลลาดันงัวเวกเวอร์ชันอัปเกรดนะมันจะมีลูกไฟตกลงมาเหมือนกันเลยเว้ยแต่ไปเล่นกล้ามมา อึดถึกทนแล้วก็มีใบด้วยนะ ตรงนี้นะครับไอตัวนี้คือทับอไม่ตายนะครับก็ ต้องแบทต่ออนะเท่าที่ผมลองมานะ เกาไปก่อนครับช่วงแรกเนี่ยมีอุกกาบาตตกเหมือนกันเลยเห็นไหม แรงเอาเรื่องนะครับ damage ต้องบอกอย่างนั้น นี่ครับใบแล้วครับ ใบแล้วก็มี burn เลือดด้วยนะ HP ดาวอ่ะ อันนี้ผมใช้ buff มิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นยาหลบด้วยครับ ปื๊บปื๊บเการัวๆไป ใช้ยาหลบไปนะครับ เการัวๆไปครับจะได้สบายหน่อย โอเคต่ออนะครับ เกาไป รัวๆไป อย่าใบกูทีนะเพื่อนขอร้องละ รอ buff มิดกูก่อน buff มิดผมจะมาแล้วนะครับ 20 วิเด้อ โอ้โดน HP ดาวอีกแล้ววะ burn เลือดในตำนาน burn โอ้โอเอวพี่ผิวอ่ะน้องไม่ติดนะไม่ติดนะบล็อกรัวๆนะบล็อกรัวๆนะเมื่อกี้บล็อกรัวๆนะบล็อกรัวๆนะจะใบพี่จะใบพี่ยากอยู่นะน้อง ไม่โดนเว้ย ไม่ติดใบเลยเว้ย หลบรัวๆเลยว่ะ หลบรัวๆเลยเว้ย ไอ้เหี้ยหลบทีจัดเลยรอบนี้ <laughs> เอาเรื่อง อ่ะเปิดกล่องนะครับ ไอ้นี่จะเป็นบอสที่ค่อนข้างมีปัญหาถ้าใครที่ไม่รู้วิธีผ่านมันและ damage ไม่พอนะครับคือมันจะมี skill ที่สามารถเด้งเลือดกลับมาเต็มได้ เดี๋ยวมันจะมี trick เล็กน้อยนะครับก็คือเราจะรอให้ เลือดมันถึง ชื่อมันนะตัวอักษรหนึ่งตัวก็คือตัว U นะก่อนตัว U อ่ะ เราต้องหยุดตีนะครับแล้วก็เก็บ buff add damage ไว้ burst พูดแล้วงงหรือเปล่าไม่รู้ผมตีให้ดูก่อนแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆเห็นไหมอ่ะTemple Guardian Golem นะครับเห็นคำว่า Guardian ไหม ก่อนตัว U อะครับ เราต้องเก็บ buff damage ไป burst ตอนนั้นเพราะว่ามันจะแจ้งเตือนตอนนั้นนะครับอย่าพึ่ง burst นะรอให้ถึงประมาณเนี่ยประมาณตัว D เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะปลดเป็น bat 3ละแล้วก็รอแปลงทับออีกทีประมาณตัว U ครับตัว A กับตัว U เนี่ยแล้วค่อย add M อย่างนั้นนะมันจะผ่านได้ ไม่ใช่ burst ตั้งแต่ที่แรกนะ burst ที่แรกแม่งไม่ผ่านไอเนี่ยเบากว่าไอตัวเมื่อกี้ครับ ครับ อย่างเงี้ยปลดแบตก่อนครับอย่างนี้ต้องปลดแบตก่อนอย่าเพลินนะมึงอย่าเพลินนะตรงเนี้ย แบต3ตีก่อนครับ แล้วก็ต้องระวังเรื่องของการตีด้วยเพราะว่า มันจะแจ้งเตือนตรงตัว U อ่ะอย่าลืมนะไอ้เหี้ยแบต3มันก็เสือกตีเข้าไงประเด็น อันนี้ต้องหยุดก่อน ต้องรอก่อนนะครับมันจะใกล้ตัวยูเกินไปเมื่อกี้แม่งมัวแต่พูดไอ้สัตว์8วินะครับรอก่อน5วิ4วิ3วิปลดแบนเลยครับ ต้องรอ burst ตรงนี้นะครับเนี่ย ประมาณตรงเนี้ยเราจะปลดไปก่อนตัว A ครับ คือมันต้องปลดก่อนหน้านี้แหละแต่แม่งมัวแต่พูดเล่นไงประเด็นโอ้โหทับออนครับ burst นะครับตรงเนี้ยเดี๋ยวเกาไปก่อนประมาณตัว U นะ เราจะ burst ละ debuff รอเลยครับ นี่ครับ อ่ะ burst ได้เลยครับตรงนี้ แอดแอมดูมเบดในตำนานโอ้โหไม่น่าเชื่อปลดปล่อยพลังอย่าบังใคร เกาไปครับนี่เห็นไหมมันจะแจ้งเตือนอย่างเงี้ย เราต้อง burst ประมาณช่วงนี้นะ แต่ถ้ามาเป็นตี้มันก็ง่ายแหละมันก็คงไม่ต้องทำอะไรกิ๊กก๊อกแบบเมื่อกี้ คือประเด็นแม่งมัวแต่พูดไปพูดมา <laughs> ผมต้องปลดเร็วกว่านี้นะปกติมันก็เลยเหมือนกับวิ่งเข้าวิ่งออกเมื่อกี้เสียเวลาตรงนั้นแหละประเด็นเลย เการัวๆไปครับ เสียเวลาตรงไอ้ตัวนี้แหละทุกคนถึงได้รีบทับออมาช่วงแรกไง ไปไปรัวๆไป เกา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  ชึกชัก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  เรียบร้อยแล้วครับทุกคนประมาณนี้ไม่งงใช่ไหม มันอาจจะมีติดขัดอยู่บ้างเพราะผมแม่งพูดไปเล่นไปนี่แหละโอ้ต้องขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ยทีแรกแม่งว่าแบบจะอัดคลิปก่อนแล้วค่อยมาอัดเสียงทีหลัง มันจะไม่เลียวมันจะเสียอรรถรส ตรงนี้ลากไว้มุมนี้นะครับแล้วแปลงแบบ3เลยแล้วกัน เรียกหารับจ้างออกมาครับ อาจจะมีติดขัดบ้างนะครับขอโทษอีกทีนะ แต่ก็น่าจะได้แนวทางไปบ้างใช่ไหม <laughs> สกิลนะครับแล้วก็เปลี่ยน Corrupted Blader ออกนะ เราจะใช้เป็นไอตัว Ready แล้วนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะแรงและเป็นปัญหาไอตัวรองบอสนี่ร้ายกาจมากไม่น่าเชื่อผมก็ไม่คิดว่ามันจะเอาเรื่องขนาดนี้ ไอรองบอสเนี่ย มันจะมี skill ที่สามารถตันเราได้นะครับมันใช้โล่กระแทกหน้าเราอ่ะแล้วแม่งตันรัวๆและแทงรัวๆเลยอ่ะ และแม่งติดบ่อยนะผมเป็นเบสแม่ง คือตัวก่อนหน้าเห็นไหมผมหลบรัวๆเลยแต่พอกระแทกปุ๊บติดปั๊บเห็นไหม skill แม่งเอาเรื่องชิบหายไอตัวเฮียนี่ เอาเรื่องจัดเลยนะทุกคนเดี๋ยวมันก็กระแทกอีกเนี่ยนี่ไม่โดนนะครับถ้าไม่หลบเหมือนเบสเนี่ยก็คือมึงโดนตันรัวๆแน่ๆ เพราะฉะนั้นมิดก่อนเลยครับ เการัวๆไปทุกคน เราจะใช้ยาหลบด้วยนะครับคือไม่ใช่ว่ามันอะไรนะคือมันตันแล้วมันตีเราโดนนี่แหละประเด็น มันตันรัวน่ารำคาญ เราไม่ได้ตีเราเสียเวลาแบตนะครับ มันเสียเวลาตรงนี้แหละตัวเนี้ย ใช้แวมไพร์นะ เพิ่มค่าหลบสักหน่อยพร้อมกับเพิ่มดูดเลือดด้วย เราใช้วิธีการแปลงต่ออเอานะ อ้าวผมเรียกทหารรับจ้างผิดตัวเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อ รู้สึกผมจะเรียกทหารรับจ้างผิดตัวกูต้องเรียกลีตี้สิโอ้ ชินกับตัวใช้ damage บ่อยไปโทษทีครับทุกคนหลอน ตรงนี้ยาหลบเลยครับ คือเหตุผลที่ต้องรีบใช้ยาหลบเพราะว่า ยาหลบจะได้ cooldown กลับมาทันไอตัวต่อไปนะไอตัวบอสท้ายนั่นแหละ ผมทับอก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอ buff ไอ้นี่มาสักหน่อย น่าจะได้ burst ละ รอแอดแอมตรง buff มิด10 วินะครับ ผมไม่รู้ว่ายาหลบมันกี่วิตอนนี้ รอมาก่อนแล้วกัน โอเค buff มิดได้เลยครับ หมดละ อันนี้แอดแอมดูมเบียดเหมือนเดิมนะครับ เร่งเวลาสักหน่อย คืออัดคลิปไปเล่นไปเนี่ย <laughs> รู้สึกจะมีจุดผิดพลาดที่ค่อนข้างจะบ่อยนะ <laughs> ทหารรับจ้างกูเรียกผิดตัวเหี้ย หลังจากนี้จะเป็นหนังชีวิตแล้วครับเพราะว่าไอ้แบท2กูหมดไอ้สัตว์ คือ skill มันอ่ะมันเอาโล่กระแทกมัน stun เราได้นะ มันรูดขาเราได้ด้วยนะครับแล้วก็เนี่ย stun โอ้ คือตัวนี้เอาเรื่องจัดเลยนะ อันนี้ผมเวลาดีกันไว้ก่อน1 ขวดนะ พอ buff กันผมหมดไปแล้ว โอกาสตายสูงมากนะครับ ไอ้บอสท้านี่ต้องรอก่อนนะ ไอ้เวลาดิกนี้น่าจะโดนนะครับไอ้นี่อะไรเนี่ยมันน่าจะมีรถโอ้โหนี่ไง รถ defense โหรถ reduce 500เฮียรถ def 300โห reduce หายไปเยอะชิบหาย กูว่าทำไมแทงแรงจังวะแม่งตันและแทงนี่หว่าเฮีย เอาเรื่อง โดน1 ขวดเนี่ยตอนแปลงแบทเนี่ยชัดเจนแล้วล่ะลาก่อนนั่นไง1 ขวด บางรอบกูว่าไม่โดนเลยนะตัวนี้ แต่พออาทิตย์นี้นั่นแหละตีแม่นจังเลย หายไปเกินครึ่งอะครึ่งหนึ่งของผมอะ reduce ที่ผมหายไปเนี่ย reduce ตรงเนี้ยเนี่ย500นี่โอ้โหเฮียครึ่งหนึ่งกูเลยอะ <laughs> ประมาณ 60% นี่กูมีเลย reduce มึงก็ตายสักทีเถอะ ตายแล้วครับมันตายแล้วในที่สุดมันก็ตายเฮีย อย่าเพิ่งตีกล่องนะรอก่อน เตรียมตัวให้พร้อมก่อนเด้อ 3 วิ 2 วิไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับแปลงต่อเอานะ ปึ๊บ เปิดกล่องครับอ่ะไปกันเลย ปึ๊บ buff คีครับ auto เลยละกันเก้ารัวๆไปทีเนี้ยสวัสดีบอสท้าย ไอตัวนี้ damage แรงมากแล้วก็จะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะฟาทันเลยตุ้มระเบิด หาย <laughs> เราอะหาย อ่ะ ไปครับ แอดแอมดูมเบดไหลไปลูกเกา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  โอ้เวลาดีก่อนครับทุกคน กันไว้ก่อน เดี๋ยวโดนทีเผลอเดี๋ยวจะไม่ได้คลิปเอานั่นไง โดนไปทีหน้าสั่นไปสิ ปั๊บมิดก่อนละกันนะ มิดก่อนมิดก่อนใจเย็นพ่อหนุ่ม รีบไปไหนเนี่ยโอ้โห นั่นแหละครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรแล้วทีนี้ ก็ดูมันตีบอสไปแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรก็รอแค่มิดแวมไพร์เนี่ยไม่มีอะไรเลยครับไอเนี่ยมันตันได้นะครับแล้วก็ ulti ที่เป็นฟาท่านอาจจะแรงมาก ลืมบอกเลย หมัดพี่หนักจังเลย ต่อยแรงเกิน เกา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  ไอตัวเนี้ยจะ easy กว่าไอตัวเมื่อกี้นะครับสำหรับเบสนะสำหรับตัวผมแต่ถ้าเป็นสายอื่นเนี่ยเป็นอาชีพอื่นเนี่ยไอเฮียเนี่ยนะครับประเด็นหลักเลยแรงเฮีย นี่เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วแวมไพร์ก่อนแวมไพร์ก่อนดูดเลือด มันไม่มีแบบตันทีเหมือนไอตัวเมื่อกี้แล้วก็ไม่มีลด reduce ผมไอเฮีย reduce 500กับ defense 300ตัวเมื่อกี้คือกูหายไปเยอะมากๆ reduce นี่หายไปประมาณ60 เปอร์ <laughs> กูมีอยู่900เองมั้ง <laughs> reduce ทั้งตัวมีอยู่800 900เองมีแค่นั้นเลย โอ้เอากูไป500สัตว์ เอาไปเยอะเกิน ปึ๊บ เอาละครับแบต2ไม่ใช่ปัญหาชิบหาย แบต2จะหมดแล้ว เดี๋ยวผมต้องหน่วง buff มิดไว้สำหรับ แบต3สักหน่อยแล้วกันนะครับ3 2 1ใช้ buff มิดเลยแล้วกันนะครับ เกาไปตีไป หมด buff มิดเรายังมียาหลบอยู่ครับ โอ้เมื่อกี้ก็เกือบแตก เนี่ยเสียเวลาตรงไอ้บอสท้ายแม่งนาน9 วิ ย่าหลบไปก่อนครับ กดแบทครับ แบท2ไป เกาต่อครับ เการัวๆไป เกาไปลูกเกาไป เฮ้อตายกูสักทีเถอะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าไม่หลบและ DPS ไม่เร็วเหมือนเบียดอะของประมาณเนี้ย มึงโดนเวลดิกรัวๆแน่ๆ ยากนะครับไอ้ดันนี้ ถึงจะมีไอ้ของเช่ามาก็เถอะ มันก็ยังเอาเรื่องอยู่เหมือนเดิมมันนั่นแหละ6 5 4 3 2 เดี๋ยวรอบัฟมิดด้วยแล้วกันนะครับ เกาไปเกาไปเฮีย เกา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  เอ้ยมึงอย่าตันกูนะกูมิดไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งตันผมตอนแอดแอมดูมเบดไอ้เหี้ย damage กูจะหาย 30 วิแวมไพร์อีกแล้วโอ้ถึง buff จะมีน้อย buff ป้องกันแต่ก็ cooldown กลับมาเรื่อยๆนะทีกูมิดไปกี่ครั้งแล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ย เกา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  บับขี้บับขี้บับขี้ เกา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  ทับอครับทับอทับอเกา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 3 วิขอเวลา3 วิ2 วิ1 วิแวมไพร์ต่อเลยครับมิดเราจะกลับมาอีกรอบกลับมาอีกแล้วมิด <laughs> มิดรัวๆเห็นไหมเนี่ยความเกรียนของเบส DPS เร็ว damage แรง buff ป้องกันเกรียน ผ่านดันได้แบบ easy ไม่เสียเวลาดิกนะเนี่ยถ้าเป็นเวประมาณนี้ จะเสียแค่ตัวเมื่อกี้แหละแม่งมันเกินไปวะมันลบรีดิวไป500ลบ def กูไป300กูขับปูกูบางเฉียบเลย ulti เหรอไม่ใช่ มันจะมีจังหวะฟาท่านดอกหนึ่งมันจะแรงมากทุกคนโอ้โหไม่น่าเชื่อไม่เสียเวลาดิกับบอสท้ายกากบอสนี่ไงแต่ตัวรองแม่งเอาเรื่องกว่าเว้ย คลิปกี่นาทีวะไม่น่าเชื่อเฮีย ตรงนี้26พูดเปิดคลิปโอ้น่าจะเกือบ30 นาทีเลยนะ โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ โค้งคำนับอยู่ไหนวะ <laughs> จะมีคนดูตั้งแต่ต้นจนจบหรือเปล่าวะนานชิบหาย